สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นวันที่ 2วันนี้เวลา 10:31 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นวันที่ 2 มีดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตจากสาขาบริหารธุรกิจ สาขาศิลปกรรมศาสตร์ สาขาบัญชี สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ และสาขารัฐศาสตร์ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย รวมทั้งสิ้น 4,059 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก่อตั้งบนพื้นที่ของวังสวนสุนันทาเดิมเป็นเขตพระราชฐานและเป็นสถานที่ประทับพักพระราชอิริยาบถของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีพระราชประสงค์ให้จัดหาดอกไม้นานาพันธุ์และจัดตั้งเป็นสวนสุนันทาอุทยานอันมีชื่อมาจากสวนของพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างพระตำหนักเพิ่มเติมเพื่อเป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายในและข้าราชบริพารและสร้างโรงเรียนนิพาคารอบรมจริยามารยาทการฝีมือเพื่อเป็นกุลสตรี ต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์วังสวนสุนันทาได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งและปี 2480 คณะรัฐมนตรีมีมติให้ใช้พื้นที่ของวังสวนสุนันทาเป็นสถานศึกษาของชาติชื่อว่าโรงเรียนสวนสุนันทาวิทยาลัยเป็นโรงเรียนสตรีล้วนในปี 2518 กระทรวงศึกษาธิการได้ยกฐานะให้เป็นวิทยาลัยครูสวนสุนันทาต่อมาปี 2535 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานนามสถาบันราชภัฏให้กับสถาบันการศึกษาสังกัดกรมการฝึกหัดครูกระทรวงศึกษาธิการและพระราชทานตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ให้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำสถาบันราชภัฏและเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันราชภัฏสวนสุนันทาโดยปี 2547 สถาบันยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาอันเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเสริมสร้างพลังปัญญาของแผ่นดิน